มากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อเห็นบ่เห็นบ่ ผักอีตู่ใส่ตู้เย็นไว้มันกระดำแน่ล่ะพี่น้องกับอันต้นอยู่เฮือนนี่มันมีบ่หลาย มันแล้งเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินข้าวนำกันนะจ้ากับแกงไก่บ้านกับหน่อไม้ส้มแซ่บๆ สวัสดีค่ะยายพาแกงไก่เด้อค่ะพี่น้องแกงไก่บ้านไก่บ้านไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มไฟก็บ่ค่อยหุงเนาะพี่น้องเนาะ ไฟก็บ่ค่อยหุง ยายก็จะปรุงรสเลยผงนัว ผงนัวผงนัวใส่สองรถสิบล้อพี่น้อง เด้อพี่น้อง บ่เห็นหุงแน่ก็สร้างมันออกเนาะพี่น้องโอ้ย ยายก็จะใส่ผงฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งหน่อย แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งเด้อพี่น้องเด้อยายก็สิลวนไก่ก่อน อันนี้มันเป็นเลือด สีแดงๆนี่เนาะพี่น้อง เอาออก ลวนไก่ใส่กับพริกแกงกันนะพี่น้องเนาะพริกแกงโขก ไฟก็บ่ค่อยหุงเนาะพี่น้องเนาะ ไฟมันก็บ่ตรงศูนย์ ปัดเลอปัดเลอ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ลวนไก่ก่อนเด้อพี่น้อง บ่ ไก่มันๆพี่น้อง ไก่มันมันยายก็ใส่ ยายก็ใส่ น้ำปลาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มไม่ใส่อันปลาร้าเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลา ยั้งยั้งมือไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าหน่อไม้ส้มมันเค็ม มันก็จะไม่อร่อย อืม ยายก็สิใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยเด้อพี่น้อง หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง ปาดขวดเลยเห็นบ่ ทำเองนะคะ ทำเองกับมือเด้อหน่อไม้ส้มนี่ หอมพี่น้องหอม หน่อไม้ส้มคือเป็นตาหน่อยแต่พี่น้อง ไก่บ่ค่อยมักเท่าใดเด้อพี่น้องแต่สิเน้นหน่อไม้ส้มไปเอาหน่อไม้ส้มมาตื้มอีกจักหน่อยกัน จะแซ่บบ่พี่น้อง แกงหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้ม ใส่กับไป ไก่บ้านพี่น้องมันมันพี่น้องไก่ ไก่ตัวเมียด้วยนะคะ มันเต็มท้องเลยพี่น้องจ้า แซ่บเป็นตาหน่ายแบบนี้ แซ่บคักๆแซ่บแน่ๆ เห็นบ่พี่น้อง สดน้ำโกโก้ แต่ย่าจะเคี่ยวอีกจักนิดหนึ่งก่อนพี่น้อง อุบมาได้ระยะหนึ่งแล้วพี่น้อง ก็จะใส่อีตู้ ผักอีตู้ก็สิดำๆแน่เด้อพี่น้องจ้าผักอีตู้บ้านเฮา ยามแรกมันอึดเนาะพี่น้องผักอีตู้ แต่ว่าผักอีตู้อั่น ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ก็ดำดำพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง ไอ้ตู้ดำมาใส่อีกเบิ่งกันนะพี่น้อง ตู้ใส่ตู้เย็นซื้อมาไว้แล้วมันก็เป็นดำๆเนาะพี่น้องเนาะใส่รถเนาะ หอมคือเก่าหั่นล่ะ หอมคือเก่าพี่น้อง ไอ้ตู้เมืองนอก ไอ้ตู้เมืองนอกพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า เสร็จแล้วค่ะ กินข้าวน้ำกัน ปิดไฟจ้า ตักไปเจ็บปึงเจ็บปึงจ้า แกงไก่บ้านนะพี่น้อง แกงไก่บ้านนะคะ ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ ตอนไก่มารีวิวพี่น้อง แซ่บ แซ่บ เสร็จแล้วค่ะ แกงไก่บ้านจ้า กินนำกันเด้อค่ะเด้อ